คำว่าสัตตานังหมายถึงอะไรครับสัตตานังก็คือภาษาบาลีที่ยังไม่ได้แปลเป็นไทยหรือยังไม่ได้แปลเป็นลาวยังไม่ได้แปลเป็นพม่ายังไม่ได้แปลเป็นกัมพูชา จากสัตตะศัพท์ลงนางวิพัฒน์แล้วก็สำเร็จตัวรูปมาเป็นสัตตานัง มันเป็นคำบาลี แต่แปลกตรงที่ว่าผู้ที่พูดไม่ยอมพูดทั้งหมด เอาแต่คำว่าสัตตานังมาพูดซึ่งบริบทตรงนี้เนี่ยอันคำอื่นไม่พูดนะอย่างเช่นว่า อนมตักคายังภิกขเวสังสาโรปุพพาโกตินัปปัญญายติ อวิชชานีวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังสันทาวตังสังสรตังศัพท์มันทั้งหมดเลย อันอื่นแปลเป็นไทยแต่เว้นแต่สัตตานังเนี่ยไม่ยอมแปล ต้องมีนัยยะสำคัญมีจุดขาย ให้น่าสนใจ สัตตานัง น่าสนใจถึงขนาดที่ว่างงไปทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศลาวประเทศไหนก็ตามที่ฟังสัตตานังจริงๆนะฮะเขางงจริงๆฮะ งงถ้าไม่งงไม่ถามนะครับว่าสัตตานังคืออะไร ยืนยันเลยว่างงแน่ๆเลยฮะ ทีนี้ มีคำนี้อ่านให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะ มีคำพูดว่าสัตว์มันไม่ได้เกี่ยวกับขันธ์ห้า แต่มันเป็นสิ่งที่หลงมายึดติดขันธ์ห้า มันเป็นใครก็ไม่รู้ แต่พระพุทธเจ้าเรียกมันว่าสัตตานัง สัตตะสัตตาภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์ กล่าวว่า เนี่ยภาษาไทยชื่อว่าสัตว์นะ ฉันบุคคลใดก็ตามที่พูดว่า สัตตานังนี่ก็คือเป็นภาษาบาลีที่ไม่ได้แปลนะฮะ ทีนี้ สัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ไปแปะอยู่ตรงไหนของวิญญาณเขาสงสัยขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย สัตว์มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ไปแปะอยู่ตรงไหนของวิญญาณเหมือนกับสัตว์มันไปแปะอยู่ตรงไหนแยกไม่ออก หรือเป็นเพราะว่าเราปฏิบัติยังไม่ถึงสภาวะที่จะแยกออก นี่อันนี้อุบาสกสงสัย ผู้ตอบเป็นพระนะฮะตอบว่า ตอบตามความเข้าใจของตนเองนะฮะซึ่งไม่ได้มีอยู่ในพุทธวจนะคือพระองค์ไม่ได้ตรัสไว้แต่อย่างไร ไม่ใช่คำของพระศาสดาไม่ใช่คำของพระตถาคตแต่ตอบเองว่านั่นก็ส่วนหนึ่งก็คือสัตว์มันไม่ได้เกี่ยวกับขันธ์ห้ามันเป็นสิ่งที่หลงมายึดติดขันธ์ห้าดังนั้นสัตว์ผู้มีอวิชชามันจึงไม่ใช่ขันธ์ห้ามันเป็นใครก็ไม่รู้คนตอบก็ยังไม่รู้นะมันเป็นใครก็ไม่รู้ แต่พระพุทธเจ้าเรียกมันว่าสัตตานังหรือสัตตะสัตตาภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์ พระพุทธเจ้าบอกว่าความพอใจอันใดราคะอันใดอนันทิอันใดตัณหาอันใดอันนี้มีอยู่ในพระสูตรนะฮะ นี่ท่านจะมีคำในพระสูตรเข้ามาเชื่อมน่าสนใจใช่ไหมฮะนี่คือจุดขาย ที่เขาไปมีอยู่ในรูปเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณการติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าสัตว์ท่านจำได้เป็นฉากๆแล้วก็พูดอย่างนี้จริง นั่นแสดงว่ามันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เข้ามาหลงยึดขันธ์ห้าสิ่งนั้นจึงถูกเรียกว่าสัตว์ แกะในพระสูตรอื่นระบบใหญ่ๆของพระพุทธเจ้า จะมีแค่ขันธ์ห้ากับไม่มีขันธ์ห้าคือสังคตธรรมกับอสังคตธรรมท่านพูดอธิบายไปของท่านเองไป search ดูได้นะฮะ ใน แอปพลิเคชันนี้ไม่เจอคำนี้แน่นอนยืนยันฟันธงนะครับ สังคตะนี้เกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ อสังคตะนี้ไม่เกิดไม่เสื่อมเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ดังนั้นสิ่งที่เข้ามาหลงยึดขันธ์ห้าก็ให้สมมติไว้ก่อนว่ามันเป็นอสังคตะนั่นเอง เป็นไงฮะเมื่อสักครู่สิ่งที่ไปหลงยึดติดขันธ์ห้าสิ่งที่มีอวิชชาไปหลงยึดติดขันธ์ห้าอวิชชานี่เป็นอะไรฮะเป็นขันธ์อะไรฮะอาจารย์ถามอาจารย์นิดนึง เป็นสังขารขันธ์นะฮะเป็นสังขารขันธ์สังขารขันธ์เป็นสังคตะหรืออสังคตะ
ละขันธ์ สังคตะ
เป็นสังคตะแต่อาจารย์ท่านนี้บอกว่าสิ่งที่ หลงยึดติดขันธ์ห้าให้สมมติมันไว้ก่อนว่ามันเป็นอสังคตะ อสังคตะมีอยู่สองอย่างนะฮะ อสังคตะที่มีสภาวะรับรองก็คือนิพพาน อสังคตะที่เป็นบัญญัติเรียกขานเรียกว่าบัญญัติฉะนั้นผู้ที่ถามมาคือไม่เข้าใจโยม ไม่เข้าใจคนตอบก็ไม่เข้าใจและเราถ้าฟังต่อไปอีกสักพักเราก็จะไม่เข้าใจฉะนั้นเราจะยุติคำนี้ว่าสัตตานังได้แก่คำภาษาบาลีที่ยังไม่ได้แปลเป็นไทยนะฮะ เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะอาจารย์ อาตมาขอบอกว่า กว่าจะเขียนมาเป็นแบบนี้ก็นั่งฟังแล้วฟังอีกต้องฟังเรื่องนี้ซ้ำๆบ่อยๆคล้ายๆเป็น FC อ่ะ ฟังแบบนั้นเลยแล้วก็ เอ๊ะท่านกำลังสอนอะไรเรา เราก็จดไว้จดไว้แล้วก็ไปค้นหาในพระไตรปิฎกในอรรถาฎีกาปรากฏว่าไม่มีอย่างคำที่ท่านพูด แต่ท่านมักจะกล่าวว่านี่คือพุทธวจนะ จริงๆนะท่านกล่าวอย่างนี้นะครับ
ตกลงสัตตานังคือ
คำบาลีที่ยังไม่ได้แปลเป็นไทยครับใช่
สัตว์เหล่านั้น ที่ยังไม่ได้แปลเป็นไทยว่าสัตว์
ใช่
เหล่านั้น
จะแก่สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
หรือ จะของสัตว์ทั้งหลายหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าเราจะแปล เป็นจตุถีวิภัตติหรือ ฉัตถีวิภัตติแล้วแต่บริบทตรงนั้นครับอาจารย์ครับ
ความมันก็แค่นั้น
ครับใช่ครับ อันเดียวกับสเปซ
อันเดียวกับสเพสตานั่นนะ
แต่ว่าไปได้สักยืดยาว
ครับ
ไม่รู้อะไรเป็นอะไร
สัพเพตัสสันติทันดัสสะ สัพเพพายันติมัจจุโนสัตตาก็ เป็นชื่อที่ใช้เรียกโมหารเหมือนกับบุคคลนี่แหละครับบุคคลเหมือนกัน เป็นไวยพจน์กันนะ ผู้ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดเขาก็จะนิยมเรียกกันว่าสัตตานะ เป็นคำบัญญัตินะครับ เป็นคำบัญญัติใช้เรียกโมหารอาศัยขันธ์ห้า แล้วก็บัญญัติขึ้นมาว่าสัตตานะครับเหมือนกับคำว่ารถนี่แหละ ก็อาศัยล้อรถอาศัยมาประกอบกันก็เรียกว่ารถขึ้นมานะครับเป็นคำโวหารที่ชาวโลกเขาใช้กันเหมือนกับคำว่าบุคคลนั่นแหละนะครับเหมือนกันนะ ผู้ที่ถูกทุกข์ทั้งหลายย่ำยีเบียดเบียนนะครับ
มีเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะฮะ ในอสังขตะเทียบกับพระสูตรอื่นอีกท่านมีพระสูตรหลายพระสูตรนะฮะ พระพุทธเจ้าชี้แจงว่าวิมุตติกับวิมุตติญาณทัศนะ มีสองอีกแล้ว แต่ในภายใต้สองส่วนนี้มีคุณสมบัติเหมือนกันอันเดียวกันคือเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่มีขณะที่มันตั้งอยู่จะไม่มีสภาวะอย่างอื่นปรากฏเลยท่านกำลังเอาวิมุตติกับวิมุตติญาณทัศนะวิมุตติเนี่ยมีอยู่ห้านะฮะตทังควิมุตติวิกขัมภนวิมุตติสมุจเฉทวิมุตติปฏิปัสสัทธิวิมุตตินิสรณวิมุตตินะวิมุตติเนี่ยมีแบบนี้ถ้าวิมุตติญาณทัศนะได้แก่ปัจเจเวคขณญาณฉะนั้นวิมุตติกับวิมุตติญาณทัศนะไม่เหมือนกันแต่ท่านพยายามที่จะทำให้ พยายามที่จะอธิบาย ซึ่งตรงนี้จะไม่ขอลงรายละเอียดนะขอให้ทราบว่ามันเป็นสิ่งที่ท่านเข้าใจว่าคือท่านในที่คือผู้ที่กล่าวว่าสัตตานังอาจจะเป็นต้นฉบับนะฮะ original กล่าวว่าสัตตานังคือแบบนี้ ไม่ใช่แค่เพียงแค่นี้นะฮะถ้าใครตามฟังนะบางทีมีคำว่าสุริเยอันอื่นแปลหมดฮะ สุริเยก็คือสุริยะลงสมิงวิภัต แต่จะไม่พูดว่า คันเมื่ออาทิตย์ ขึ้นอย่างนี้ไม่พูดพูดสุริเยให้งงเฉยๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับเห็นอานิสงส์การเรียนบาลีไหมโยมเห็นไหมครับ
นี่อานิสงส์การเรียนบาลี
ถ้าเราไม่เรียนภาษาบาลีนี่เราจะงงมากครับสัตตานังสัตตามันเป็นยังไงครับ ผมได้ฟังแล้วผมโอ้นึกถึงครูบาอาจารย์ที่สอนบาลีผมเลยนะ ถ้าผมไม่ได้ศึกษาภาษาบาลีนี่ผมก็คงจะงงเหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้เรียนบาลีอะไรสัตตานัง ผมว่าเราก็อาจจะงงก็ได้นะครับเราไปเห็นคนอื่นงงแล้วก็เอ๊ะทำไมเราไม่งง
ใช่
เราก็ต้องไปดูพื้นฐานการศึกษานะครับอ๋อของเราเราศึกษาไวยากรณ์เนี่ย มันมีสูตรกำกับเหมือนสัตตาลงนางวิพัฒน์ด้วยสูตรไหนครับ สัมปทานในจตุถีสามสมิงฉัตถีก็ได้ใช่ไหมลงจตุถี
ได้สองสูตร
ทีข้าอาเป็นอาด้วยสูตรว่า สุนังหิสุจางก็มีสูตรกำกับไว้ให้อย่างนี้นะครับ
มีสูตรกำกับหมดเนาะเกี่ยวกับทำ
ครับผม
รูปศัพท์ครับอันนี้จะเป็น
ตกลงเป็นอะไรฮะสัตตานังเนี่ย
ภาษาบาลีที่ยังไม่มีคำแปล
เคยเขามาเคยมาถามผมหลายรอบเลยเรื่องเนี้ย
ที่เขาเรียก แต่อาจารย์พยายามแปลให้ฟัง ว่าสัตว์ก็คือมาจากสัตว์นั่นแหละที่เรายึดติดขันธ์ห้า
แต่ผมเคยฟังเขาเหมือนกันอาจารย์
ครับ
เขาก็บอกว่าสัตตานังสัตตาสัตโต <laughs> เขาก็ว่าไปนะครับก็พาไปตามคนที่ไม่ได้เรียนนั่นแหละ แล้วก็มี คนมาเรียนกับผมก็มาถามผมอีก ขอถามหน่อยท่านอาจารย์ถามไปแล้วขอถามอีกรอบนึง ไอ้สัตตานังมันคืออะไรอาจารย์ ผมก็อธิบายให้ฟังแล้ว
ที่ลาวก็มีเหรอ
ก็เป็นสำนวนของภาษาบาลีแต่ว่าสัตตานังมันต้องมาเกาะมาอะไรอย่างนี้นะ ผมก็เลยให้เหตุผลไปว่า ได้ท่านเข้าใจว่ายังไง เขาก็บอกว่ามันต้องเป็นอย่างหนึ่งอีกต่างหากจากขันธ์ห้าเขาบอกงี้นะ เราก็เลยอธิบายให้ฟังมา เวลาสิ่งที่ไปยึดไปเกาะมันคือกิเลส กิเลสที่พ้นไปจากขันธ์ห้าไม่มีหรอก เราไปพูดเรื่องอริยสัจสี่ให้เขาฟัง ในอริยสัจสี่มันก็มีทั้งทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อะไรล่ะคือตัวสมุทัยก็คือตัว ตัณหาจะบอกว่าตัณหาไม่ใช่ขันธ์ห้าไม่ล่ะเพราะว่าพระองค์บอกว่าทุกข์เป็นขันธ์ห้าแล้ว ผมก็เลยอธิบายให้ฟังไอ้ตัวยึดก็คือตัวตัณหาอวิชชานั่นแหละ แล้วก็ทิฏฐินั่นแหละตัวยึด ธรรมชาติใดยังมีอยู่ในธรรมชาติเหล่านี้ยังมีอยู่ในขันธ์ห้าใดขันธ์ห้านั้นก็ถือว่า ได้โวหารเรียกว่าสัตว์เท่านั้นเองผมก็พูดอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับโวหารที่พระพุทธเจ้าเทศ มีโทนะพราหมณ์ก็ไปถามพระพุทธเจ้า ท่านเป็นมนุษย์หรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่ใช่มนุษย์พระพุทธเจ้าก็บอกไม่ใช่มนุษย์เป็นคนธรรพ์ไหมล่ะ ไม่ใช่เป็นเทวดาไม่ใช่เป็นอะไรเป็นยักษ์ไหมล่ะไม่ใช่ เอาถามท่านอะไรก็ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ท่านเป็นใครกันเนี่ย พระพุทธเจ้าก็บอกว่า อาสวะทั้งหลายเราตัดรากถอนโคนได้แล้วเราจึงชื่อว่าไม่ใช่ทั้งมนุษย์ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นอ่ะ แต่เป็นอะไรเป็นพุทธะให้จำว่าเราเป็นพุทธะ หากไปถามคนทั้งโลกเขาก็จะบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ใช่ไหมฮะ แต่โวหารในการจะแสดงธรรมอะไรต่างๆมันแล้วแต่พระพุทธเจ้าอยากจะแสดงว่าจะพูดอย่างไร นะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าสัตตานังเมื่อเคยเป็นศัพท์หนึ่งที่สื่อถึงหมู่สัตว์ทั้งหลายนี่แหละไม่ใช่อย่างอื่นหรอกก็สื่อถึงขันธ์ห้านี่แหละ แต่ว่าไอ้คำว่าสัตตานังมันมาจาก ธาตุที่มีอัตว่า คล้องอะไรอะคล้องในอารมณ์ ก็ไปมีการแปลงรูปไปเป็นสัตตะแล้วก็ลงวิภัตอย่างที่อาจารย์ธรรมพรท่านพูดไว้มันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลยแต่มันดังเหลือเกินอาจารย์ไอ้สัตตานังนี่ไปที่ไหนก็ถามเหลือเกินสัตตานัง
ถ้าเป็นฉบับมหามกุฏกับฉบับมหาจุฬาก็ไม่ตรงกันอีกนะ ถ้าหากว่า ฉบับมหามกุฏขยายคำว่าสัตโตเนี่ย ได้แก่บุคคล ถ้าหากว่าฉบับหนึ่งสัตโตผู้คล่อง ลักขะ แล้วแต่ว่าเราจะไปดูเล่มไหนอีกนะอาจารย์นะ
บางประเภทเนี่ยท่าน มุ่งยกเอาโวหารของชาวโลกเป็นประธานก็คือบัญญัติ แต่ถ้าจะไปหาตัวสภาวะเนี่ยสภาวะนี่จะเป็นเหตุให้บัญญัติเฉยๆนะครับแต่ไม่ใช่ตัวสื่อถึงถ้าไปแยก สัตตานังมาท่านก็จะแยกเป็นธาตุ เรียกว่าผู้เกี่ยวข้อง ตรงธาตุเนี่ยมันจะเป็นตัวสภาวธรรม แต่ตัวปัจจัยเนี่ยมันจะเป็นตัวบัญญัติ เวลาเขาเอาตัวปัจจัยเป็นประธานก็คือเป็นโวหาร ที่ใช้เรียกสมมุติกันเฉยๆว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลขึ้นมาหรือว่าเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่มันไม่ได้มีสภาวะจริงๆการใช้อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็น ว่าโวหารเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโวหารเทศนาเนี่ยก็คือใช้คอยตามชาวโลกที่เขาใช้เรียกกัน ที่เขาใช้พูดกันแต่พระองค์ไม่ได้ยอมรับอรรถะที่ชาวโลกเขาสื่อกันก็คือความเห็นพิปลาส ที่ว่ามีอยู่จริงๆ ความเป็นสัตว์ความเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงๆมีอัตตาจริงๆเนี่ย พระองค์ไม่ได้ถือเอาเนื้อความเหล่านั้น ถือเอาแต่ภาษาที่ใช้สื่อ เป็นโวหารที่จะยอมรับเฉพาะภาษาเพื่อประโยชน์อะไรท่านบอกว่าการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัติสัตว์บุคคลขึ้นมาก็เพื่อประโยชน์ แสดงกรรมและก็ผลของกรรมผู้ทำกรรมผู้ที่รับกรรม ถ้าไม่แสดงอย่างนี้เนี่ย ผู้ที่ทำกรรมที่ผลที่มารับกรรมเราก็จะไม่รู้จะบอกว่าขันธ์ห้าทำกรรมขันธ์ห้ารับวิบากก็จะไม่เข้าใจ แสดงเรื่องของทานอานิสงส์ของทานผู้ให้ทานผู้รับทานและอานิสงส์ของทานที่เรากล่าวไปเมื่อกี้เนี่ย ที่บอกว่าเป็นสงฆ์เป็นอริยบุคคลอย่างนี้แล้วก็ผู้ให้ทานอย่างนี้แล้วก็ผู้ที่รับทานอย่างนี้ถ้าไม่มีโวหารเหล่านี้ก็จะแสดงได้ยากพูดได้ยากครับ แม้แต่อนันตริยกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำโลหิตพระพุทธเจ้าให้ห่อทำสังฆเภทอย่างนี้ พระองค์ก็อาศัยบัญญัติโวหารของชาวโลกนี่แหละเป็นเครื่องสื่อนะครับเพื่อประโยชน์แก่การแสดงอนันตริยกรรมด้วย แสดงทักขิณาวิภังคสุทธิด้วยความบริสุทธิ์ของผู้ให้ทานผู้รับทานด้วยนะครับมันเป็นประโยชน์ของการใช้โวหารเหล่านี้นะครับ ถ้าเราจะเข้าใจดีว่าอ๋ออันนี้มันมีสภาวะอันนี้ไม่มีสภาวะเราก็ต้องไปเรียนเรื่องของ การวิเคราะห์หาองค์ธรรมโดยอาศัยไวยากรณ์นะครับก็จะทำให้เราเข้าใจอย่างเช่นสัตว์ต้องขยายเป็นบุคคลนะอันนี้เขาเรียกว่าขยายโดยคำไวยพจน์คำที่ใช้แทนกันได้ นะครับมันสามารถสื่อถึงกันได้
อันนี้เกี่ยวกับความหมายของศัพท์แต่ละอย่างแต่ละอย่างใช่ไหมอาจารย์มันจะต้องมีความเกี่ยวข้องแบบเป็นโวหารเรียกขานกันหรือก็สภาวะธรรมก็แสดงอย่างหนึ่งโวหารก็แสดงอย่างหนึ่ง
นั้น ครับผมครับ ครับครับ
ครับ
ครับแต่ว่าในโวหารเหล่านั้นเนี่ยเหตุของศัพท์เนี่ยมันก็จะมีสภาวะธรรมอยู่ นะครับเราก็ต้องไปหาวิเคราะห์เอาว่าเอามันอาศัยเหตุอะไรจึงเรียกว่าสัตว์มันก็อาศัยความเกี่ยวข้องก็คือติดในรูปรสกลิ่นเสียงก็คือตัณหาทิฏฐิได้มีตัณหาทิฏฐิอยู่ในขันธ์ห้าก็เรียกว่าสัตว์ แต่ว่าพระอริยบุคคลเนี่ย ท่านละตัณหามานะทิฏฐิทั้งหลายได้แล้วกิเลสเป็นเครื่องข้องของท่านไม่มีแต่ทำไมยังเรียกว่าสัตว์เรียกก็เรียกว่าเรียกตามคติที่เคยเป็น หรือเรียกตามโวหารที่เคยเป็นมาแล้วนะครับเรียกสมมุติตามชาวโลกไม่ใช่ แต่จริงๆท่านไม่ได้เป็นผู้คล้องแล้ว